สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของท่านผู้ฟังแข็งแกร่งและงดงามยิ่งขึ้น นั่นคือเรื่องของเมตตาในคู่ชีวิต รักแบบผู้ใหญ่ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมความสัมพันธ์ที่เคยหวานชื่นในวันแรกๆถึงค่อยๆจืดจางลงเมื่อเวลาผ่านไป ทำไมจากคนที่เคยเป็นกำลังใจให้กันถึงกลับกลายเป็นคนที่คอยจับผิดหรือตำหนิกันอยู่เสมอ หรือทำไมจากที่เคยรักกันมากถึงกลับรู้สึกว่าเหมือนอยู่กับคนแปลกหน้า คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคู่รักหลายคู่ครับและมักจะทำให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ใจครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความรักในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แต่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของเมตตาครับ เมตตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการสงสารครับแต่หมายถึงความปรารถนาดีอยากให้คู่ชีวิตของเรามีความสุขครับ และเมื่อความรักของเรามีเมตตาเป็นองค์ประกอบหลักแล้วความรักนั้นก็จะเติบโตขึ้นอย่างงดงามและไม่มีวันร่วงโรยไปครับ นี่คือการเดินทางสี่ชั่วโมงเต็มที่เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการสำคัญสี่ประการที่จะช่วยให้ความรักของคุณแข็งแกร่งและยั่งยืนครับ ผมรับรองว่าเมื่อคุณฟังจบแล้วคุณจะมองเห็นถึงความจริงบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และคุณจะสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อสร้างความรักที่เติบโตไปพร้อมกันได้อย่างแท้จริงครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางของเราไปพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หลักการแรกที่เป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์นั่นคือการสื่อสารครับ ในชีวิตประจำวันของเราเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสื่อสารกับคู่ชีวิตของเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันเรื่องทั่วไปการพูดคุยกันเรื่องงานหรือการพูดคุยกันเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันครับ แต่บ่อยครั้งที่การสื่อสารของเราไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการครับ บางครั้งเราพูดอะไรออกไปแล้วทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดหรือบางครั้งเราพูดอะไรออกไปแล้วทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดครับ ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนหลักวจีสุจริตหรือการพูดดีครับ และการพูดดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพูดในสิ่งที่ไพเราะเพียงอย่างเดียวครับแต่หมายถึงการพูดในสิ่งที่เป็นจริงงามมีประโยชน์ครับ จริงก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปผมอยากให้คุณถามตัวเองก่อนครับว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดออกไปนี้เป็นความจริงหรือไม่ การพูดความจริงเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ครับเมื่อเราพูดความจริงกันเสมอเราก็จะได้รับความเชื่อถือจากคู่ชีวิตของเราครับ งามการพูดความจริงไม่ได้หมายถึงการพูดในสิ่งที่หยาบคายครับ แต่หมายถึงการพูดในสิ่งที่สุภาพและมีน้ำเสียงที่นุ่มนวลครับ เมื่อเราพูดด้วยความอ่อนโยนความรู้สึกดีๆก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราครับ มีประโยชน์ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป ผมอยากให้คุณถามตัวเองก่อนครับว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดออกไปนี้ มีประโยชน์กับคู่ชีวิตของฉันหรือไม่ การพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ คือการที่เราได้มอบสิ่งดีๆให้กับคู่ชีวิตของเราครับ และเมื่อเราได้ทำเช่นนั้นแล้ว ความรักของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ การสื่อสารด้วย จริง งาม มีประโยชน์ เป็นเหมือนการที่เราได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักที่ดีครับ และเมื่อเราปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ซ้ำๆ เราก็จะเก็บเกี่ยวความสุขกลับมาครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเวลาผ่านไปในความสัมพันธ์ หลายคู่มักจะพบว่าจากที่เคยพูดคุยกันอย่างอ่อนโยน กลับกลายเป็นว่าต้องใช้คำพูดที่แข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆครับ จากที่เคยขอร้องก็กลายเป็นคำสั่ง จากที่เคยปรึกษาหารือก็กลายเป็นคำตำหนิ และจากที่เคยขอความร่วมมือก็กลายเป็นคำดุครับ พฤติกรรมนี้เป็นเหมือนสนิมที่กัดกินความสัมพันธ์ครับ และเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันก็จะทำลายความรักที่เราสร้างมาได้อย่างง่ายดายครับ ดังนั้นหลักการที่สองที่เราต้องทำเพื่อสร้างความรักแบบผู้ใหญ่ คือการขอความร่วมมือแทนการดุครับ การเปลี่ยนคำพูด แทนที่จะพูดว่าทำไมคุณถึงไม่ทำแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันอยากให้คุณช่วยทำแบบนี้หน่อยได้ไหมครับ หรือแทนที่จะพูดว่าทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่เรื่องนี้เกิดขึ้นครับ การเปลี่ยนคำพูดเพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ การให้เกียรติ เมื่อเราขอความร่วมมือแทนการดุ เราก็เหมือนกำลังแสดงความให้เกียรติคู่ชีวิตของเราครับ เรากำลังบอกเขาว่า ฉันเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่า และฉันเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ครับ และเมื่อเขาได้รับความรู้สึกนี้แล้ว เขาก็จะรู้สึกอยากจะให้ความร่วมมือกับเราครับ การสร้างความสุข เมื่อเราขอความร่วมมือแทนการดุ ความรู้สึกดีๆ ก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราครับ เราจะไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดที่รุนแรง และเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ การขอความร่วมมือไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โดยเฉพาะในวันที่เราเหนื่อยหรือหงุดหงิดครับ แต่ถ้าเราสามารถทำได้ มันจะเป็นเหมือนพลังวิเศษที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราแข็งแกร่งขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ หลายคู่มักจะพบว่า จากที่เคยพูดคุยกันอย่างอ่อนโยน กลับกลายเป็นว่าต้องใช้คำพูดที่แข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆครับ จากที่เคยขอร้อง ก็กลายเป็นคำสั่ง จากที่เคยปรึกษาหารือ ก็กลายเป็นคำตำหนิ และจากที่เคยขอความร่วมมือ ก็กลายเป็นคำดุครับ พฤติกรรมนี้เป็นเหมือนสนิมที่กัดกินความสัมพันธ์ครับ และเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันก็จะทำลายความรักที่เราสร้างมาได้อย่างง่ายดายครับ ดังนั้นหลักการที่สองที่เราต้องทำเพื่อสร้างความรักแบบผู้ใหญ่คือ การขอความร่วมมือแทนการดุครับ การเปลี่ยนคำพูด แทนที่จะพูดว่าทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็นฉันรู้สึกไม่สบายใจที่เรื่องนี้เกิดขึ้น หรือทำไมคุณถึงไม่ทำแบบนี้ ลองเปลี่ยนเป็นฉันอยากให้คุณช่วยทำแบบนี้หน่อยได้ไหมครับ การเปลี่ยนคำพูดเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ การให้เกียรติ เมื่อเราขอความร่วมมือแทนการดุ เราก็เหมือนกำลังแสดงความให้เกียรติคู่ชีวิตของเราครับ เรากำลังบอกเขาว่า ฉันเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่า และฉันเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ครับ และเมื่อเขาได้รับความรู้สึกนี้แล้ว เขาก็จะรู้สึกอยากจะให้ความร่วมมือกับเราครับ การสร้างความสุข เมื่อเราขอความร่วมมือแทนการดุ ความรู้สึกดีๆ ก็จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราครับ เราจะไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดที่รุนแรง และเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ การขอความร่วมมือไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โดยเฉพาะในวันที่เราเหนื่อยหรือหงุดหงิดครับ แต่ถ้าเราสามารถทำได้ มันจะเป็นเหมือนพลังวิเศษที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราแข็งแกร่งขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์ เรามักจะรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลาอยู่กับคู่ชีวิตของเราตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราต้องไปไหนมาไหนด้วยกันทำอะไรด้วยกัน และบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีเวลาส่วนตัวเลยครับ การไม่มีเวลาส่วนตัวสามารถทำให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ได้ครับ เพราะมันเหมือนกับว่าเรากำลังไม่มีพื้นที่ให้กับตัวเองครับ และเมื่อเราไม่มีพื้นที่ให้กับตัวเองแล้ว เราก็จะรู้สึกอึดอัดและไม่มีความสุขครับ ดังนั้นหลักการที่สามที่เราต้องทำเพื่อสร้างความรักแบบผู้ใหญ่ คือการให้และเคารพเวลาส่วนตัวครับ เวลาส่วนตัวคืออะไร เวลาส่วนตัวไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่สนใจคู่ชีวิตของเราครับ แต่หมายถึงการที่เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองครับ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังเพลง หรือการทำกิจกรรมที่เราชอบครับ การสร้างขอบเขตใจ เวลาส่วนตัวเป็นเหมือนการที่เรากำลังสร้างขอบเขตใจให้กับตัวเองครับ ขอบเขตใจนี้จะช่วยปกป้องเราจากความรู้สึกที่อึดอัด และความรู้สึกที่ถูกควบคุม และเมื่อเรามีขอบเขตใจที่แข็งแรงแล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ การให้ความเชื่อถือ เมื่อเราให้เวลาส่วนตัวกับคู่ชีวิตของเรา เราก็เหมือนกำลังแสดงความเชื่อถือให้กับเขาครับ เรากำลังบอกเขาว่า ฉันเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขครับ และเมื่อเขาได้รับความรู้สึกนี้แล้ว เขาก็จะรู้สึกอยากจะกลับมาหาเราครับ การให้เวลาส่วนตัวอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ความรักของเราเติบโตขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามาถึงหลักการสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ความรักของเรายั่งยืน นั่นคือมุทิตาครับ ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนต่างก็เคยรู้สึกอิจฉาใครบางคนใช่ไหมครับ อาจจะเป็นความอิจฉาที่เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง หรือความอิจฉาที่เพื่อนสนิทได้แต่งงานครับ ความอิจฉาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันสามารถทำลายความรักของเราได้อย่างง่ายดายครับ ดังนั้นหลักการที่สี่ที่เราต้องทำเพื่อสร้างความรักแบบผู้ใหญ่คือ การมีมุทิตาหรือความยินดีเมื่ออีกฝ่ายสำเร็จครับ มุทิตาคืออะไร มุทิตาไม่ใช่แค่ว่าเราพูดว่ายินดีด้วยนะครับ แต่มันคือการที่เรารู้สึกยินดีจากใจจริงครับ การเป็นทีมเดียวกัน เมื่อเรามีมุทิตา เราก็เหมือนกำลังมองว่าเรากับคู่ชีวิตของเราเป็นทีมเดียวกันครับ และเมื่อเรามองว่าเราเป็นทีมเดียวกันแล้ว เราก็จะรู้สึกยินดีในความสำเร็จของอีกฝ่าย และเมื่อเราได้ทำเช่นนั้นแล้ว ความรักของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ การปลดปล่อยความอิจฉา เมื่อเรามีมุทิตา เราก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับความอิจฉาครับ และเมื่อเราไม่มีความอิจฉาแล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ การสร้างพลังบวก เมื่อเรามีมุทิตา เราก็จะสามารถสร้างพลังบวกในความสัมพันธ์ของเราได้ครับ พลังบวกนี้จะช่วยให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ การมีมุทิตาเป็นเหมือนการที่เราได้ยกระดับความรักของเราให้สูงขึ้นครับ และเมื่อความรักของเราอยู่ในระดับที่สูงแล้ว เราก็จะไม่หวั่นไหวกับความทุกข์ที่เข้ามาครับ ตลอดสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
เราได้เรียนรู้ว่าการสื่อสารด้วยจริงงามมีประโยชน์ คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง การขอความร่วมมือแทนการดุ คือศิลปะแห่งการให้เกียรติ การให้และเคารพเวลาส่วนตัว คือการสร้างขอบเขตใจที่แข็งแรง การมีมุทิตาคือการปลดปล่อยความอิจฉา ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณนำสี่หลักการนี้ไปใช้ในความสัมพันธ์ของคุณอย่างสม่ำเสมอ ความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายครับ คุณจะสามารถเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีคุณค่าได้ครับ และคุณจะสามารถเป็นคู่ชีวิตที่เติบโตไปพร้อมกันได้อย่างแท้จริงครับ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ